สวัสดีครับ ผมนาย Sitthisak Unkamut ครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ วันนี้ผมจะมาทำโครงงานคอมเกี่ยวกับการรีวิวโรงเรียนครับ Let's go baby. ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สหกรณ์โรงเรียนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเข้าเรียนนะครับ ก็เลยปิดนะครับ พวกผมว่างครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป นี่ครับ เราก็มาอยู่ที่ห้องน้ำประถมและน้องอนุบาลนะครับ นี่ครับ ไม่เชื่อครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชายนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นของห้องน้ำหญิงนะครับ เล่นเพื่อการศึกษาครับ Let's go baby. เราก็อยู่ที่ BBL แล้วนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสนามเล่นของเด็กอนุบาลนะครับ นี่คือห้องสุขศึกษานะครับ เป็นห้องเกี่ยวกับกีฬานะครับ แต่ตอนนี้ปิดนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีคาบเรียน ห้อง
ต้องให้เห็นป้ายด้วยนะ
เราก็อยู่กับห้องน้ำมัธยมนะครับ นี่ครับ มีห้ามสูบบุหรี่นะครับ ใครสูบปรับ 5,000 นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิงครับ ไปกันต่อครับ ดูข้างหลังนะครับ ครับ เราก็อยู่ฝั่งห้องน้ำหญิงนะครับ เราก็จะไปดูนะครับว่าห้องน้ำสะอาดขนาดไหนนะ สะอาดมากนะครับ นี่ครับ ไปต่อครับ ไปดูด้านหลังบ้างครับ นะครับ ด้านหลังเป็นโถฉี่ของเด็ก ของเด็กผู้ชายนะครับ ครับ ขออนุญาตครับ นี่ก็อยู่ห้องดนตรีนะครับ เป็นที่เรามาเล่นเครื่องดนตรีเอาไว้เรียนดนตรีนะครับ นี่ครับ นี่ก็อยู่กับห้องปฏิบัติการภาษาต่างประเทศครับ ก็คือห้องภาษาอังกฤษครับ นี่ครับ ดูภายใน นี่เราก็อยู่กับห้องเรียนของชั้นม.3 นะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูสนามบอลหลังเรียนครับ Let's go ไปนี่นะครับ ก็คือสนามบอลหลังโรงเรียนวัดเทพราชครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะไปดูป้ายหน้าโรงเรียนกันต่อนะครับ โรงเรียนของเรานะครับ นี่ก็คือป้ายเช็คอินของโรงเรียนเรานะครับ นี่เราก็อยู่กับโรงอาหารของโรงเรียนนะครับ นี่ครับ ครับ สะอาดมากครับ นี่ก็เป็นเมนูนะครับ ของเมนูในแต่ละวันนะครับ นี่ก็วันจันทร์ครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงครับ ส่วนวันอังคารครับแกงคั่วไก่ใส่มะเขือเทศบวกสาคูเปียกข้าวโพดนะครับ วันพุธกะเพราหมูสับใส่ถั่วบวกไข่ดาวครับ แล้วก็วันพฤหัสกะเพราหมูยอต้ม ฟักไก่ใส่เห็ดหอม วันศุกร์ครับข้าวมันไก่ต้มบวกน้ำซุปฟักนี่นะครับ คือโรงรถของนักเรียนนะครับ นักเรียนคนไหนที่นำจักรยานยนต์มาโรงเรียนครับ ก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้ครับ ส่วนฝั่งนู้นครับจะเป็นที่จอดรถของคุณครูนะครับ และนี่ก็คือโบสถ์หน้าโรงเรียนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโบสถ์เหมือนกันนะครับ สนามเปตองของโรงเรียนวัดยุพราชนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นศาลานั่งพักนะครับสำหรับใครคนเล่นเปตองเหนื่อยๆก็ไปนั่งได้ครับ นี่ก็คือพระพุทธรูปนะครับ ของโรงเรียนวัดยุพราชนะครับ เสาธงของโรงเรียนเรานะครับ นี่ก็คือห้องพักครูครับ หรือว่าห้องวิชาการครับ นี่ก็คือประวัติของคนที่เป็นผอ.โรงเรียนนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโสตนะครับ หรือว่าห้องเครื่องเสียงนะครับนี่ครับ จะเป็นห้องเครื่องเสียงนะครับ เอาไว้เปิดเพลงตอนเช้านะครับ เพลงตอนเที่ยงครับ เด็กได้ฟัง สำหรับโครงงานนี้ครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ครับ